โอ๊ยเครียด สอบ ก.พ.หลายรอบแล้วก็ยังไม่ผ่าน
คนที่สอบผ่านเขาเตรียมตัวยังไงนะ
หรือต้องไปสายมูแล้วเรา
อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งถอดใจ ใครกำลังเตรียมตัวสอบก.พ.ฟังทางนี้ ซีเอ็ด Academy มีตัวช่วยเด็ดมาเสริมทัพให้คุณแกร่งก่อนสอบ โดย Pre-Test ก.พ.สอบออนไลน์เสมือนจริง ที่จะช่วยเติมประสบการณ์ให้พร้อม ด้วยจำนวนข้อสอบ รูปแบบข้อสอบ และเวลาสอบเสมือนจริง ช่วยวิเคราะห์ผลการสอบอย่างตรงจุด แยกย่อยรายตอนและหัวข้อ เพื่อให้รู้จุดอ่อนจุดแข็ง พร้อมเฉลยข้อสอบแบบละเอียด แสดงวิธีทำ คำอธิบาย และวิเคราะห์แนวข้อสอบจริง เสริมความแกร่งด้วยเฉลยสดกับอาจารย์ผู้ออกข้อสอบผ่านออนไลน์ เจาะลึกข้อสอบและเฉลยอย่างละเอียด และสามารถทบทวนด้วยการดูย้อนหลังเฉลยข้อสอบได้ จนกว่าการสอบจริงจะเสร็จสิ้น สมัครด่วน Pre-Test ก.พ.วัดความรู้ ลดจุดอ่อน เพิ่มโอกาสได้คะแนนมากขึ้น ตั้งแต่วันนี้ถึง 4 มิถุนายนนี้ ที่ www.c1.com หรือที่ร้าน ซีเอ็ด ทุกสาขา ยิ่งสมัครเร็ว ยิ่งรู้ก่อน ยิ่งแกร่งกว่า